สวัสดีค่ะ มื้อนี้ Jirawan สิพาเจ้ามีองค์เล่นตัวเลขเนาะจ้าพี่น้อง งวดที่แล้วมีองค์ให้ ถูกสองตัวอยู่เนาะจ้าพี่น้อง มาเบิ่งงวดนี้ค่ะ ว่าเจ้ามีองค์สิให้ตัวใด มักหรือบ่มัก คันบ่มักก็บ่ต้องซื้อเนาะจ้าพี่น้อง คันมักก็จั่งค่อยซื้อเด้อจ้า ก็ถือว่าเจ้ามีองค์ให้แนวทางซื่อๆเนาะจ้าพี่น้อง จ้าไปเบิ่งไปลุ้นนำกันเนาะค่ะพี่น้องว่างวดนี้สิเข้าหรือบ่เข้า เจ้ามีองค์สิให้เลขตัวใด ตรงใจกับพี่น้องบ่ คันถูกใจตรงใจก็จั่งค่อยซื้อเด้อจ้า จ้าขอให้เข้าขอให้ถูกเนาะจ้างวดนี้เนาะค่ะ เบิ่งเอาเด้อจ้าพี่น้อง